อำเภอเมืองศรีสะเกษ เขตหลวงพ่อโตลือเลื่อง ศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรพระธาตุเรืองรอง ชื่อก้องสวนสมเด็จศรีนครินทร์ ถิ่นพระนางศรีสระผม อุดมด้วยน้ำใจสามัคคี อำเภอเมืองศรีสะเกษได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ 2564 ภายใต้ชื่อ 10 โครงการสำคัญสู่การเป็นกรมการปกครองวิถีใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 3 ส่วนสำคัญอันได้แก่ 1. การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ 2. การยกระดับการบริการ 3. การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ รวมจำนวน 10 โครงการ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเพื่อเป้าหมาย และวิธีการดำเนินการร่วมกันภายใต้แนวคิด หน้าที่ของฝ่ายปกครอง คือทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น จึงขอสรุปผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีงบประมาณ 2564 ดังต่อไปนี้ การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ โครงการจิตอาสาพระราชทาน ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการอำเภอเมืองจิตอาสา น้อมนำพาสังคมเป็นสุข และการดำเนินงานจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนราชการ หมู่บ้าน ตำบล และสนับสนุนกิจกรรมการดำเนินงานของจังหวัดศรีสะเกษ นำจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนสายหลัก สายรอง พัฒนาแหล่งน้ำ ทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวาตภัยในพื้นที่ หรือการปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดคัดกรอง ผู้มารับบริการในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ณ โรงพยาบาลศรีสะเกษ การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองศรีสะเกษ มีการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาตั้งแต่ปี 2561 และดำเนินการโครงการอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน บริเวณบ้านพักในอำเภอเมืองศรีสะเกษ มีการเลี้ยงไก่พันไข่ และปลูกผักสวนครัวเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ได้ดำเนินการตามหลักแนวทางบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน หรือราชการ และการดำเนินตามแนวทางโครงการ หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตย ตามโครงการส่งเสริมวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีการดำเนินการและขับเคลื่อนบ้านนา หมู่ที่ 9 ตำบลซำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ เป็นหมู่บ้านต้นแบบ โดยส่งเสริมให้หมู่บ้านดำเนินวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย ยึดถือปฏิบัติตามหลักกฎหมาย มีเหตุผล การปฏิบัติต่อกันภายใต้ความเสมอภาค อยู่ร่วมกันด้วยความรักและสามัคคี ตลอดจนการส่งเสริมกระบวนการการมีส่วนร่วม การบูรณาการทำงานร่วมกัน ส่งผลให้บ้านนาหมู่ที่ 9 ตำบลซำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ระดับจังหวัดประจำปี 2564 และได้ดำเนินการขยายผล และกำหนดเป้าหมายตำบลละ 1 หมู่บ้านในการขับเคลื่อนต่อไป การยกระดับงานบริการ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ อำเภอดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองศรีสะเกษได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์ดำรงธรรมอำเภออัจฉริยะต้นแบบ ปี 2563 และเข้ารับการประเมิน การขับเคลื่อนศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ตามแนวทาง อำเภอวิถีใหม่ ประจำปี 2564 ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน การแก้ไขปัญหาเรื่องการถวายฎีกา ปัจจุบันได้ดำเนินการและผลการปฏิบัติดังนี้ 1. ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายจำนวน 28 เรื่อง 2. การไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่งตามกฎกระทรวง มีการจำหน่ายคำร้องและยุติเรื่องทั้งสิ้น 52 เรื่อง 3. เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและตกลงได้จำนวน 16 เรื่อง 4. เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วตกลงไม่ได้จำนวน 1 เรื่อง 5. จำหน่ายคำร้องและยุติเรื่องจำนวน 35 เรื่อง เนื่องจากไม่มาตามนัดและไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ย 6. เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ 6 เรื่อง สัญชาติและสถานะบุคคล อำเภอเมืองศรีสะเกษได้จัดตั้งโมบายทีม ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาสถานะและสิทธิของคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร โดยให้การช่วยเหลือบุคคลที่อ้างเป็นคนไทย ยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อเข้าไปในทะเบียนราษฎรแล้วจำนวน 4 ราย และอยู่ระหว่างการเข้ารับการตรวจสารพันธุกรรม เพื่อให้สิทธิสถานะบุคคลตามกฎหมายจำนวน 6 ราย และสร้างจิตสำนึกแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ ยึดถือประโยชน์ประชาชนเป็นสำคัญ ดำเนินการโดยโปร่งใสปราศจากการทุจริต อำเภอวิถีใหม่ GECC Government Gazi Contact Center สำนักทะเบียนอำเภอเมืองศรีสะเกษได้เข้าร่วมโครงการศูนย์ราชการสะดวก GECC อำเภอวิถีใหม่ ประจำปี 2564 โดยได้พัฒนาการให้บริการ ให้ได้มาตรฐานตามแนวทาง GECC ทางด้านสถานที่บุคลากร การให้บริการ การเชื่อมข้อมูล เอกสาร 2 ภาษา ระบบการจองคิวออนไลน์ ภายใต้แนวคิด สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ตลอดจนการปฏิบัติตามแนวทาง ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น อำเภอเมืองศรีสะเกษได้คัดเลือกบ้านเจริญพัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบลโพนข่า เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการขับเคลื่อนตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น โดยส่งเสริมให้ชุมชน หมู่บ้านมีความเข้มแข็ง พัฒนาบทบาทและขับเคลื่อนการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือกม.ส่งเสริมการมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข สนับสนุนการเลือกตั้งทุกระดับ การใช้หลักแนวทางบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียนหรือราชการ ในการขับเคลื่อน สร้างการมีส่วนร่วม การบูรณาการทำงานร่วมกัน เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในชุมชน หมู่บ้าน และได้ดำเนินการขยายผล และกำหนดเป้าหมายดำเนินการขับเคลื่อนตำบลละ 1 หมู่บ้าน ใน 16 ตำบลของอำเภอเมืองศรีสะเกษ อำเภอคุณธรรมต้นแบบ อำเภอเมืองศรีสะเกษได้ขับเคลื่อนร่วมกันของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นอำเภอคุณธรรมร่วมกัน โดยกำหนดคุณธรรมเป้าหมายจาก ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ สอดคล้องกับคุณธรรม 4 ประการ คือ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ความสมานฉันท์ การปฏิบัติตามแนวทาง 3 มิติคือ การน้อมนำหลักธรรมศาสนา บันทึกข้อตกลง และประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน และให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่นำไปปกครองในการดำเนินการและประพฤติปฏิบัติต่อไป อำเภอเมืองศรีสะเกษ บูรณาการร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ สาธารณสุขอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลซำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซำ โรงเรียน วัด และทุกภาคส่วนในพื้นที่ ดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ณ วัดบ้านซำ หมู่ที่ 1 ตำบลซำ ซึ่งแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ดำเนินการเอ็กซเรย์หมู่บ้าน 100% เพื่อค้นหาผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีผู้สมัครเข้าร่วม 20 คน เข้าสู่กระบวนการชุมชนบำบัด CBTX สมัครใจเข้าอุปสมบทจำนวน 10 คน และมีการขยายผลการดำเนินการในพื้นที่ใกล้เคียงต่อไป ในด้านการจัดระเบียบสังคม ได้บูรณาการร่วมกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ออกจัดระเบียบสังคม สถานบริการอย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้ง ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และกวดขันการลักลอบการเล่นการพนัน ผลการดำเนินงาน การจับกุมผู้กระทำความผิดดังนี้ สถานบริการ จำนวน 7 คดี ทรัพยากรธรรมชาติ จำนวน 3 คดี การพนัน จำนวน 5 คดี ยาเสพติด จำนวน 12 คดี โครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการหรือ Tembon Smart Team เป็นโครงการที่ส่งเสริม และกระตุ้นการบริโภคภาคครัวเรือน โดยการสร้างงานในทุกตำบล อำเภอ ทั่วประเทศ สำหรับอำเภอเมืองศรีสะเกษมีลูกจ้างโครงการ Tembon Smart Team ทั้งหมด 36 คน ซึ่งได้มีการมอบหมายภารกิจในการจัดเก็บข้อมูลในระดับพื้นที่ หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ การบันทึกข้อมูล การติดต่อประสานงาน การร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การเข้าร่วมเป็นจิตอาสา อาสาสมัคร และสนับสนุนการทำงานของส่วนราชการและทุกภาคส่วนในพื้นที่ การปฏิบัติตามมาตรการเพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 และการเตรียมความพร้อมการฉีดวัคซีนของอำเภอศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษเล็งเห็นถึงความสำคัญ ประชาสัมพันธ์สร้างการตระหนักให้แก่ประชาชนในพื้นที่ การเฝ้าระวังป้องกัน การปฏิบัติตามมาตรการแนวทางเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยเฉพาะมาตรการ DMHPTA การขอความร่วมมืองดชะลอในการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก ตามแนวทางที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและอำเภอกำหนด การกำหนดและการสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำในพื้นที่เข้มงวดกวดขัน ให้ประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกไปที่สาธารณะ ที่มีคนชุมชนหนาแน่น การจัดตั้งจุดตรวจ จุดสกัดกั้นในการป้องกันตามมาตรการโควิด-19 ทั้ง 16 ตำบล 163 หมู่บ้าน รวม 87 จุด ตลอดจนการเตรียมความพร้อม และการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ในการลงทะเบียนเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมาย การมอบหมายหน้าที่ให้กับจิตอาสา อาสาสมัคร และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ในการบริการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีน ทั้งนี้เพื่อให้เป็นแนวทางของรัฐบาลที่ได้กำหนดการฉีดวัคซีนถือเป็นวาระแห่งชาติ Nation Agenda และการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ Herd Immunity ต่อไป